ปิดเพลงหน่อยได้ไหมเพลงนี้
กำลังค่ะ
<laughs> สักพักติดลิขสิทธิ์
ค่ะ
<laughs> ได้ครับผม
สองคนตัวจุ๊บ
อ๋อ
ซนนะคะ
อ่า
ยืดเหรอคะ
ยืดยืด
อ่ะเริ่มเลยนะครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอาละค่ะ
ครับผม
ก็ถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงก่อนขึ้นเวทีเตรียมตัวตื่นเต้นหรืออะไรไงบ้าง
โอ้
ตื่นเต้นมากค่ะถ้าเต็ม10ให้100เลยเพราะจริงๆเป็นงานแรกแรกที่แบบว่าได้มาแบบ
โอ้
เป็นแฟนมิตรครั้งแรกที่เป็นคู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ ค่ะก็ จริงๆมีโชว์เยอะมากแล้วก็มีเกมที่จะเล่นกับแบบแฟนคลับทุกคนที่มาแบบเยอะมากๆเหมือนกัน
ครับผม
ตื่นเต้นเพราะว่า ไม่เคยเจอบรรยากาศเนี้ย
อืมครับ
ค่ะ
พีกับขาสั่นไหมคะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยืดอยู่ครับผม ขาสั่นนะครับขาสั่น warm อยู่เพราะพร้อมแล้วจริงๆเมื่อกี้เราได้มีรอบ
วอร์ม
benefit ไปแล้วเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกคนแบบน่ารักกับพวกเรามากครับผมทุกคนก็แบบว่าเกี่ยงเกี่ยงกันเต้นกับเราเพราะเขาเขินกันอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักน่ารักกันดีครับผม
ใช่
ครับ
อย่างระหว่างการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
อ่ะ
โอ้
โอ้โอเคไหมคะ
ฝึกมาหนักขนาดไหน
ก็หนักครับหนักพอสมควรเลยเพราะว่าเราก็มีทั้งซ้อมกับคุณครูด้วยเนาะแล้วก็แยกซ้อมด้วยเหมือนกันแล้วก็เพราะว่าเรามีโชว์เดี่ยวแยกกันทั้งคู่ด้วยเหมือนกัน
อ่ะอันใน part เดี่ยวเป็นยังไงบ้างความท้าทายของแต่ละโชว์ของเราอามินก่อนเป็นไง
ที่ของมินแบบว่าค่อนข้างกดดันมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่า คือครั้งที่แล้วทุกคนอาจจะเคยเห็นโชว์แบบว่าร้องไปแต่อันครั้งนี้ก็คือจะเต้นเยอะขึ้นมากขึ้นแล้วก็จริงๆค่อนข้างเครียดเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ท่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
ไปซ้อมแบบนอกรอบหลายหลายหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ
ก็เหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าการซ้อมแล้วมันสม่ำเสมอมันจะทำให้โชว์มาดีที่สุดเนาะก็มีโอกาสได้เราก็เรียกซ้อมกันเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็พีคเพราะว่าพีคก็มีโชว์ของพีคด้วยเขาก็มีโชว์ของเขาด้วยเหมือนกันครับผม
แล้วโชว์คู่ล่ะคะเป็นไงคิดว่าแฟนๆเห็นแล้วจะแบบเซอร์ไพรส์ตื่นตาตื่นใจ
ไม่บอกครับ
ไม่บอกด้วยเหรอคะ
ไม่บอกเดี๋ยวรอให้ทุกคนดูเสร็จดูภาพบรรยากาศในนี้ดีกว่าครับผม
อ่ะไม่งั้นถ้าโชว์คู่ของเราแฟนคลับดูแล้วเขาจะ
แต่ มันจะตื่น
เขาจะจิ้นหรือเขาจะอิน
โอ้ ใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่า
ครบรสละกัน
ครบรถครับผม
ก็จะได้เห็นทั้งร้องทั้งเต้นแต่ก็ เอาจริงๆท้าทายสำหรับมินมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เป็นโชว์คู่กับเขาแล้วเขาซึ่งแบบ
อืม
skill ทั้งร้องทั้งเต้นคือเขาแบบ เก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เก่งเหมือนกันครับผมอืม
อันนี้คือคร
เริ่มยาวกันเองละ
บรส
ครบรสค่ะ
แล้วมันจะมีรสหวานไหมครับ
ครบรถ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำผึ้งตั้งไว้ให้ครับ
มีค่ะมีแน่นอน
ใช่
เราจะมีเสิร์ฟให้เขาไหม
เออจริงๆเดี๋ยวเดินเสิร์ฟให้เลยก็ได้เป็นน้ำผึ้งทีละแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เขินไหมมันแบบว่าถ้ามันต้องโชว์ต่อหน้า
มันต้อง
คนเยอะ
มันต้องครบอะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน
หมายถึงพี่ก็เหรอ
เหยิน
จะฮอป
ๆเออพี่เออ
อ๋อก็จริงๆเดินไปแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ไม่ได้มองหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่จะเอาใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นไงบ้างมันรสชาติหวานแค่ไหน
อืม ต้อนรับวาเลนไทน์ด้วยแบบว่ามันจะ
เอาหวานแค่ไหน
อุ้ย
หวานขนาดไหน
ใช่ ค่ะจริงๆมันก็จะมีโชว์แบบหลายๆ
เออ
part มีทั้งแบบเท่ เผ็ด
อืมใช่
น่ารักเซ็กซี่
อ่า เออ
น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยความหวานก็มีให้ทุกคนได้ดูในโชว์อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับแต่ก็ให้มันเป็นธรรมชาติแต่ว่าที่สิ่งที่สำคัญที่เราเตรียมรูปแบบแบบโชว์ออกมามันคือความเขาเรียกว่าอะไรนะร้อนแรง
อืม
พี่เขารู้แล้วนะจะเอาใช่ไหม
ขอโทษครับ
ฟังเนี่ยฟังพีคอยู่เนี่ยนิยามออกมา
<laughs> คือมันเป็นความอยากให้มันจะมีคำหนึ่งก็คือความร้อนแรง ครับผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันครับ
เออ อ่ะแล้วถ้าความหวานที่กลับมาเรื่องเดิม
ครับผม
มันแค่ไหนมันเหมือนหลุดมาจากในดูตัดสอนหรือว่ามันยิ่งกว่า
โอ้ เอาจริงๆ ถ้าถามว่าขนาดไหนก็เอา ตามพอความเหมาะสมแล้วกันอะไรประมาณนั้นครับผม
อื มอย่างความร้อนแรงมันแค่ไหนมิ้น ที่มันจะต้องแบบว่ามาเต้นกับเขา
โอ้โห อืม10 เต็ม 10ละกันค่ะ
เออ
เพราะว่าเพลงที่เลือกมาก็ร้อนแรงอยู่
อ่า
อืม
ครับผม
อย่างใน part ของเพลงนี้เลือกกันนานมาเหมือนว่าเพราะบางคนก็แนวเพลง ชอบเหมือนกันมาหรือต่างกัน
โอ้ก็มีจริงๆเรามี list มาอยู่แล้วครับแล้วก็คือเราแค่เราออกความเห็นว่าเอออันนี้เป็นเพลงที่เราอยากนะแล้วก็ทางช่องก็ประชุมกันเราก็เข้าประชุมด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เลือกเอออันเนี้ยเหมาะสำหรับโซโล่นี้อันเนี้ยเหมาะสำหรับ รูปแบบโชว์นี้จนสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาเป็น fan meet PEAKMINT ในวันนี้ครับผม
อย่างโชว์คู่กันมันต้องช่วยเหลือกันยังไงบ้าง
โอ้ก็จริงๆตามชื่อเลยเป็นโชว์คู่เนาะมันขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลยต้องเป็น
คือขาดกันไม่ได้
ใช่ด้วยครับแล้วก็ขาดพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนไม่ได้เหมือนกันครับผม
อ่าใช่ จ้า อ่ะ อย่าเขินสิ
ไม่ต้องหันมา ไม่ช่วยแล้ว
ไม่ช่วยเลยหันหนีเลยอ่ะ
อ่า
ครับผม แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันครับเพราะว่าโชว์นี้สนุกแน่นอนครับผม
นอกจากนั้นมันยังมีกิจกรรมอะไรอีกให้แฟนๆแบบได้ร่วมเล่นอีกคะบนเวที
โอ้มีเล่นเกมเนาะ
ใช่ซึ่งเป็นเกมอะไร
จริงๆมีเล่น
เห็นไหม
อ๋อยิงทุบ <laughs> จริงๆมีหลายเกมครับมีหลายเกมแล้วก็เราจะไปลุ้นกันบนเวที
อ่ะ
ครับผม
ใช่
spoil หน่อยได้ไหมคือเตรียมมาเองเลยไหมหรือว่ายังไง
พวกเราก็ลุ้น
โอ้ พวกเราก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้มันออกมา
อ้าว
real ที่สุดอะไรเงี้ยครับก็คือแจ้งมาเบื้องต้นแต่
ใช่
อืม
ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงข้างบนนั้นแล้วก็จะมีใครแบบเป็นผู้โชคดีได้มาเล่นกับเราบ้างครับผม
แต่ก็คือให้แข่งกันเอง
ก็ให้มีให้แข่งกันเองด้วย
อ่า
จะ
ใช่
ใช่
ยอมให้มินไหมหรือว่าไงเออ
ปล่อยไหมไม่ถึงว่าแบบว่ายอมแบบว่าไม่ได้เอา
โอ้ ต่อย
เขาเรียกไง
ต่อยดู
ต่อย
ยอมแบบว่ายอมแบบ
เออ
อ่า
ไม่ต้องใส่เต็ม10อ่ะ
เออ
แล้วแต่ลูกทีมนี้ด้วยแล้วกัน
อืม
เออ
อ่าครับแต่ว่าพี่ก็
อ่ะแต่ถ้าเรามองหน้าเขาเราจะไม่ลด skill หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูชนะไปเดี๋ยวเขาแบบ
จริงๆก็ยอมก็ได้ครับผม ครับ
ไม่ต้องแข่งแล้วทั้งนั้น
ผม
อ่ะ
อะไรนะ
ไม่ต้องแข่งแล้ว
ไม่ต้องแข่งแล้วคือให้ทุกคนแข่งกันเองนะ
ไม่งั้น เออพี่ก็ต้องแจ้งลูกทีมไปก่อนว่าเราอย่าพยายามชนะ
อ่า
อ้าว ได้เหรอ
ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
<laughs> ได้เหรอโอเค
เออแสดงว่าเป็นอย่างเดียวที่ไม่ได้ซ้อมคือเล่นเกม
ใช่ครับใช่
อืม
แล้วก็ซึ่ง ผลแพ้ชนะก็จะอยู่บนเวทีเลยครับผม
อืม อย่างพวกแขกรับเชิญอะไรนะครับ
แขกรับเชิญ
ลุงแอด
ลุงแอด
อยู่แถวนี้ไหมยังไม่รู้ตัว
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไม่รู้ตัวเป็นทีมงานของเราเองครับ
เออ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าแขกรับเชิญก็ณตอนนี้ก็คือเราจะเป็นโชว์ PEAKMINT Fan Meet โดยเฉพาะเลยครับผมแต่ว่า
ก็คือจะชีเสิร์ฟพีเสิร์ฟกันเต็มที่
ก็ คำ
อยาก
นี้เป็นคำที่เจ๋งมากเลยนะฮะ she serve he serve เนี่ยเพราะว่า
อื ม เออพีเสิร์ฟชีเสิร์ฟมา
พี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เออ
เพิ่งได้มาเข้าใจเมื่อเช้าเนี่ยแหละครับ
เออ
พูดกันในห้องแต่งหน้า
อื
ครับผม
ม
แล้วมีแบบว่าเพื่อนเพื่อนนักแสดงผู้จัดอะไรอย่างนี้มาด้วยเนาะ
มีไหมครับ
มี
พี่ไม่รู้เลยครับ
ท่านสิหนูก็ไม่รู้อ๋อ
แม่หนูมา
แม่หน
อ๋อูใช่แม่หนูมา
มาทั้งแบบอาหารฟู้ดทรัค
ใช่เป็นแม่หนู support ครับแม่หนู Official
แม่หนูน่ารักมาก ต้องออกเสียงไงคะแม่หนู
แม่หนู Official
ไม่ใช่อันนึง
อะไรนะ
นึง
แม่หนู Official
ขอบคุณไหมแม่แบบมาตลอด support ตลอดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณเพราะว่าพี่ก็เจอแม่มาตลอดเนาะแล้วก็รวมถึงทั้งทุกงานไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนอะถ้าแม่มีเวลาแม่ก็จะมาตลอดอย่างเช่นงานอีเวนต์คู่ของเราด้วยเนาะ
อืม
บางทีแม่ก็มาเสมอเลยครับผม
เห็นว่ามีทีมพี่จ๋าด้วยแล้วก็ จีนะคะ พูดไปก่อนว่าแบบมา
โอ้
น้องเป้วเหรอคะ
นมเปรี้ยว
น้องเป้วเขาทักมาตั้งแต่นู้นตอนซ้อมค่ะว่าแบบน้องเขาจะมาให้กำลังใจน่ารัก เดี๋ยวจะให้น้องเขาขึ้นไปต่อยมวย คุณก็นะคุณไม่ดี
อย่าเลยขอร้อง
ทำไมอ่ะ
<laughs> น่าจะตีกันตายครับ
ให้คุณเป็นดวง
แล้ว
พี่อาตี
ใจร้าย
รู้สึกไงบ้างวันนี้เนี่ยรวมคนคนรักคู่เรามา
โอ้ชื่นใจครับชื่นใจเพราะว่าเราจริงๆเราก็รอคอยวันนี้กันมานานเนาะ
อืม
ก็หลังจากที่จบ ตั้งแต่ตอนนู้นเราก็ไม่มีโอกาสได้เจอบ้างในอีเวนต์บ้างแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนมารวมตัวกัน ครับผมก็ขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจอยากจะโชว์เร็วๆ
อืม
ครับ
จริงๆเขามีโหวตนะเขาอยากเห็นอะไรเราบนเวทีบ้าง
โอ้แล้วก็มีแอบไปส่องมาเหมือนกันนะ
อันยังไงบ้าง
ก็ มี เต้นบ้างเต้นอะไรนะตีลังกา10 ตลบบ้างอะไรแบบ
แป๊บนึงอันนี้แค่โชว์แค่นี้โชว์กายกรรม
น่าจะกายกรรมครับผม เมื่อกี้
ตีลังกาไปสุวรรณภูมิ
สู้ไปสู้โอ้โห
ซึ่งพี่สามารถทำได้
ไม่ที่บอก
พี่ไม่อยากเลยดีกว่า
เอาไปแบบผิดหวังนะอย่างเงี้ยทำได้นะ
ผิดหวังดีกว่า
เอาเหรอเตรียมใจไว้เลย
ได้เตรียมใจไว้เลยผิดหวังครับถ้าอย่างนั้น
เออ
ครับผม
ฟิลเก่งนะเรา
แล้วเนี่ยแล้วนภัสและมาร์ค feel คู่อ่ะเขาอยากเห็นอะไรในคู่เรา
โอ้เขาก็อยากเห็นมันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เขาอยากจะเห็นกันซึ่งพี่ขออุบไปก่อนให้ไปดูกันในเวทีดีกว่า
อ่ะ spoil นี้มันเป็นยังไงบ้างเขาอยากเห็น feel ไหน moment ไหน
เขาอยากเห็นเพลงหนึ่งที่ชื่อเพลงว่า ใช่
เขามองเพดาน
เพดานฝ้าฝ้า
อาป้าด้วยจ้ะ
ใช่ครับ
บางบท
แล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้าง spoil โดยไม่ต้องบอกชื่อเพลง
ก็ ความพิเศษยังไงคือมันจะ นี่ แบบว่าเอ๊บ
อะไรวะ
นี่
มิ้นแปลดิ อะไรมันแค่นี้
คือว่ามันจะมีความครบรสและเสียงเพลงเพราะมากและมันมีเรื่องราวที่ดีและทั้งหมดทุกคนขอบคุณค่ะ
แน่
มิ้นแปลยังไงวะ
<laughs>
นี่อ่านยังไงอ่ะอันนี้อ่านภาษามือหรืออ่านใจ หรือว่าเรารู้ใจกันอยู่แล้วเลยมองแค่นี้เรารู้เลยปึ๊ดพี่คิดอะไรอุ้ยมันเป็นเพราะไปหมดเลยนะ
ภาษา พี่ว่าไม่น่าใช่
อ้าวเหรอ
<laughs> ภาษามือล้วนๆเลยครับ
เอออะไรตรงนี้ที่แฟนคลับเขาเรียกร้องอะไรเขาอยากเห็นอะไรในคู่ของเรา
ครับ
จริงๆหลักๆก็คือเต้นค่ะเพราะว่าเรายังไม่เคยเต้นด้วยกันแบบจริงๆจัง
ใช่โชว์คู่กันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะหลักๆก็เต้นแต่ว่าทุกคนก็จะได้เห็นในวันนี้ว่าแบบเป็นเต็มๆเลย
แต่วันซ้อมหลายคนก็มองว่าบินก็สามารถทันพีคเหมือนกันนะหมายถึงว่า
โอ้ <laughs> นั่นเหรอ
ทัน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 
ทันใช่ไหมคะ
ทันทันทัน
เออ
ทัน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 
ใช่ค่ะ ก็
ไม่พูดจริงพูดจริง
ก็คือ <laughs> หลังจากที่ซ้อมไปวันนั้นเราก็แบบนัดกันซ้อมอีกเพราะว่ามันยังไม่ชัวร์เราเริ่มมาท่าแรกผิดเลย
อืม
เริ่มข้อตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ฮะ
<laughs> ใช่
ถูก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 แล้วครับก็จริงๆอ๋อต้องซ้อม
ไม่ก็ต้องแบบซ้อมแบบ ต่อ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 ถึงแบบ
ใช่
พี่เขาช่วยเหลืออะไรเราบ้างในค่าซ้อมเพราะว่าเขามีพื้นฐาน
ได้ เขาเชื่อความอดทนค่ะ
เอาจนที่เรา
เพราะว่าใช่เพราะว่าหนูเหยียบเท้าเขาไปหลายทีอยู่
อ่า
เก่งมาก
<laughs> ว่าเขาอดทนเก่งมากครับเพราะบางทีพี่ซ้อมจบปุ๊บพี่บอกอีกรอบหนึ่งแล้วก็จบอีกรอบหนึ่ง
โค้ชโหด
โค้ชอะไรนะ
โค้ชโหดค่ะ
อืม
อ่า
แล้วโค้ชเขามีใจดีตรงไหนบ้าง
ไม่น่ามีนะ
<laughs> มี
อ๋อโอเค
ก็นี่แหละค่ะคือเขาอยากให้มันแบบได้ดีที่สุด
อืมครับผม
ไม่ดีไม่พัก
อืมใครอยากจะขอบคุณใครบ้างที่แบบเกิดแฟนมีตในครั้งนี้
อ๋อตอนเอาโอเคก็จริงๆขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทางช่องด้วยแล้วก็ขอบคุณ ที่สำคัญเลยแฟนคลับทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่ในวันนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็เราเจอมาด้วยกันนานเนาะจนมาถึงวันเนี้ยตั้งแต่ละคร on กันจนมาวันนี้ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้พี่เอาจริงๆพี่จำได้ทุกคนเลยเพราะว่า ต้องขอบคุณครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณ พลังในการ support ของทุกคนครับผมก็จะ ตอบแทนทุกคนด้วยผลงานที่มันดียิ่งๆขึ้นไป ครับยังไงก็ฝากPEAKMINT Fan Meet 2025 วันนี้ด้วยครับผม
ที่มีชาวโอนี่ไหมโอนี่ของ PEAKMINT ปะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือขอบคุณโอนี่ทุกคนด้วยโอนี่ย่อมาจากคำว่า Ocean แล้วก็ Bunny ที่แปลว่า กระต่าย ก็จะเป็นแบบแฟนคลับของเราทั้งคู่ซึ่งมันเป็น Cat Bit กับ Ocean รวมกันเป็นโอนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออยืนยันว่าจะไม่เขินใช่ไหมถ้าโชว์คู่กันเนี่ย
ครับ
พี่ถามจริงใครเขินกว่ากันถ้าต้องแบบโชว์คู่กันบนเวทีแล้วมัน บรรยากาศแฟนคลับแล้วฮอปกันไปอย่างเงี้ย
พี่ว่าจริงๆ น่าจะมองหน้ากันแล้วก็ท่าต่อไปนะท่าต่อไปอย่าลืมนะอะไรแบบนี้มากกว่า
มันไม่มีการแบบว่า
ไม่ว่าพี่ว่ามีการสื่อสารกันในเวทีบนเวทีมากกว่าครับ
อืม
พอหันมาก็ อย่างเงี้ยฮะ
ต่อนี้
ต่อนี้ต่อนี้อะไรประมาณนี้
จริงๆมินว่าใครเขินกว่ากันบนเวทีถ้ามันจะต้องแบบว่าโชว์คู่กันแล้วแบบว่า มีซีนต้องซึ้งกันหมายถึงว่าในเพลงอะมันต้องพาไป
น่าจะหนูเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมเราเขินเขาตรงไหนหรอ
เอาจริงคือเขาเป็นแบบ professional อยู่แล้วคือแบบเต้นนู่นนี่นั่นได้แต่หนูก็อาจจะแบบหนูก็ไม่รู้ว่าหน้างานหนูจะ
เออ
100%หรือเปล่าแต่หมายถึงว่าเต็มที่100%แต่หมายถึงว่าจะเป๊ะ100%หรือเปล่าอาจจะ
อ๋อได้
อ่า
ต้องรอดูกัน
อ่ะถ้าเราเขินมองหน้าเขาเราจะมองส่วนไหนของหน้าเขาถ้าเราเขิน มองไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ต้อง
มอง
โอ้โห
ตาเลยค่ะ
พีคสู้ไหม
ใช่
กำมัด
ว่ามีต่อยมวยเลย
เรียนเชิญครับ
หลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานคู่ของเราอะไรยังไงบ้าง
โอ้ก็ต่อจากนี้เอาหลังจากแฟนมีตนี้ก็จะณตอนนี้ยังแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีอะไรก็ให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือจะมี ก็ละครของพีคด้วยแล้วก็ละครของคุณมิ้นเขาด้วยเหมือนกันครับผม
อืม
ครับยังไงก็ ตอนนี้ก็จะเป็น part ของละครเนาะ
อืม
ต่อไปก็จะเป็น part ของละครโซโล่ของแต่ละคนครับ
ก็คือแยกย้ายทำงานเดี๋ยวค่อยกลับมาคู่กันใหม่
ใช่ครับใช่
หรือคู่กันอยู่แล้ววิ
ก็
เป็นแรง
คิดเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน
ชอบพี่เขามากเลยอ่ะ
ไม่มันวาเลนไทน์แล้วไงพี่ก็ต้องชงหน่อยไง
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยชงเข้มไม่ใส่น้ำตาลเลย
เป็นเพราะใกล้ อ่า
ชงได้ไหมวาเลนไทน์อ่ะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
เรา
ได้
ใกล้จะวาเลนไทน์
อย่าเขินพี่ในตอนนี้
ไม่ได้เคย
หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว พบกัน
แล้วเมื่อกี้คือแบบเหมือนเวฟอะ
งง
นี่ครับผม
อ่า ไงนะคะ
ไอ้นะเขินแล้วโอเคค่ะ insert
insert จ้า insert
ขอบคุณครั บ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยว insert ก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวจะเอารบกวนเก็บไว้ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บโต๊ะนะ